อาศัยการกลับคืนพระชนมชีพขององค์พระบุตรขอให้ศีลศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับในเทศกาลปัสกานี้บังเกิดผลทวีขึ้นเป็นอาหารเพิ่มพูนพลังและหลั่งความรอดพ้นลงในจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
ต่อไปคุณพ่อทั้งสองจะอวยพรพี่น้อง พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรในสิ่งที่ท่านปรารถนาจากพระองค์ทุกประการเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้ว จงไปปฏิบัติตามพระวาจาของพระเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
เรา มีสุขใจ สุขในความรักพระเจ้า พระพรของพระองค์ช่วยเราเข้าใจในพระวาจา ไปและเป็นพยาน กล้าหาญอุทิศชีวา ประกาศความรักพระบิดาให้คนทั่วโลกาถวายพร ตั้งใจ รักจริงทุกสิ่งไม่ละทิ้งแนวทางพระธรรม โปรดทรงเพิ่มพระคุณหนุนนำเพื่อทำตามน้ำพระทัย กลมเกลียวอยู่ทุกคืนวัน พระกายพระโลหิตผูกพันชีวันอยู่ในพระองค์ เราล้วนเป็นพี่น้อง ปรองดองโดยรักซื่อตรง หนึ่งเดียวในพระคริสต์มั่นคงมุ่งตรงสู่สวรรค์นิรันดร ตั้งใจ รักจริงทุกสิ่งไม่ละทิ้งแนวทางพระธรรม โปรดทรงเพิ่มพระคุณหนุนนำเพื่อทำตามน้ำพระทัย
ข้าแต่พระชนนีพระเจ้า
ลูกทั้งหลายหลบภัยมาพึ่งพระแม่
โปรดอย่าเมินเฉยต่อคำวอนขอในยามทุกข์ร้อนของลูก แต่โปรดช่วยลูกให้พ้นภัยทั้งสิ้นเสมอเถิด พระมารดาพรหมจารีผู้ทรงได้รับพระพร
ทูตสวรรค์ของพระเจ้า
พระองค์ทรงพระกรุณามอบข้าพเจ้าไว้ในความอารักขาของท่านโปรดส่องสว่างพิทักษ์รักษาคุ้มครองและนำทางชีวิตข้าพเจ้า
ในคืนนี้ด้วยเถิด อาเมน
เยซูมารีโยเซฟ
ข้าพเจ้าขอถวายดวงใจสติปัญญาและชีวิตแด่ท่าน เยซูมารีโยเซฟโปรดทรงช่วยข้าพเจ้าเมื่อใกล้จะตาย เยซูมารีโยเซฟโปรดทรงช่วยข้าพเจ้าให้สิ้นใจอย่างราบรื่น ในศีลในพรของท่านด้วยเถิด
พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนมาชีพ
ทรงพระเมตตาเถิด
ราชินีแห่งสันติภาพ
ช่วยวิงวอนเถิด
นักบุญโยเซฟ
ช่วยวิงวอนเถิด
นักบุญทั้งหลายชายหญิงของพระเจ้า
ช่วยวิงวอนเถิด
บุญญราศีมรณสักขีทั้ง8องค์แห่งประเทศไทย
ช่วยวิงวอนเถิด
อัครเทวดามีคาเอล
ช่วยวิงวอนเถิด
เดชะพระนาม
พระบิดาและพระบุตรและพระจิต อาเมน